เจ้าวันนี้ลุงหนานแก้วหรือปู่อาจารย์บุญเรืองเมืองมา รับหน้าที่เป็นปู่อาจารย์ ทำพิธีขึ้นเต้าตังสี่ ให้กับป่อตานแม่อุ่นและลูกๆหลานๆ ที่ได้สร้างเฮือนใหม่ให้ป่อตานแม่อุ่นได้อยู่อาศัย ในบั้นปลายของชีวิต ยามแก่ยามเฒ่า ให้อยู่สุขสบาย
อยู่รู้ยังรู้แล้วสังฆปตังโลกาปิตู มิคะมุอุคะโก
จึงเป็นพิธีกรรมแบบล้านนาดั้งเดิม ตามธรรมเนียมประเพณีเก่าแก่ นั่นก็คือพิธีการขึ้นเต้าตังสี่ ในพิธีการทำบุญขึ้นเฮือนใหม่วันนี้ถือว่าเป็นวันดี คือวันจันทร์ที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
กาโลอะยัมภทันตา
ซึ่งเจ้าเมืองเหนือก็ถือเอาเป็นวันฤกษ์งามยามดี เป็นวันสุขสวัสดิถี
ตุ
เหมาะแก่การทำบุญขึ้นเฮือนใหม่เป็นอย่างยิ่ง
นันตุโอนโตเตวะสังขาโยดูลาเทวดาเจ้าจุตนจุองค์ คือพญาทัตตรถะตนอยู่หักษาหนวันออกก็ดีพญาวิรุหกะตนอยู่หักษาหนใต้ก็ดี
ท้าวตั้งสี่พระองค์
พญาวิรูปกะตนอยู่หักษาทิศหนวันตกก็ดีพญาคุเวระตนอยู่หักษาหนเหนือก็ดี
จะทำหน้าที่ดูแลความสงบสุขของเรา สัตว์โลกในทิศต่างๆ อันหมายถึง
พญาอินตาเจ้าตนเป็นเจ้าเป็นใหญ่แก่เทวดาในสวงสวรรค์ชั้นฟ้ามีเต้าทั้งสี่เป็นเก้าเป็นประธาน
ท้าวทัตตรัฐะดูแลทิศตะวันออก เป็นหัวหน้าของพวก คันทัพพะ
ปลายต่ำไตมีเต้าวรุณะและนางธรณีเป็นที่สุดบัดนี้หมายม
ท้าววิรุณหกะ ดูแลทิศใต้เป็นหัวหน้าของพวก
ี พ่อตาลแม่อุ่นเดือนวิไลพร้อมโดยครอบครัวและลูกหลานเหรียญจูผู้ทุกคนนาม
กุมพันธ์ ท้าววิรูปักขะดูแลทิศตะวันตก
ก็ขออาราธนาเจ้าตั้งหลายย้ายถิ่นปิดลงมาหับเอายังเครื่องสักการะบูชา
เป็นหัวหน้าของพวกนาค และก็ท้าวเวสสุวรรณ ดูแลทิศเหนือเป็นหัวหน้าของยักษ์
ตั้งมวลฝูงนี้อาณาผู้คาตั้ง
และก็เป็นหัวหน้าของ บรรดามหาเทพกลุ่มนี้
กะทำมายังทำบุญขึ้นบ้านใหม่และสืบชะตา
มหาเทพทั้งสี่
ในวันนี้เพื่อเป็นมงคลแก่
ยังถือว่าพระอินทร์ยังเป็นหัวหน้าของตน
ครอบครัวและลูกหลานจูผู้จูโกนาม
และก็จะต้องเข้าเฝ้าพระอินทร์
กับตาแม่อุ่นเดือนวิไล
ในสุธรรมสภาค ศาลา
กับตังนางธรณี เป็นสักขีญาติน้ำหมายตาลขอจุง
ในแง่พิธีกรรมแล้ว จะมีการทำพิธีบวงสรวงเต้าตั้งสี่ ทุกครั้งที่จะประกอบพิธี
เป็ดไก่หมูหมาของเลี้ยงแห่งผู้ค้าตั้งหลายจุงฮือพ้นจากกังวลอันตรายตั้งหลาย
ที่เป็นมงคล อย่างงานเฉลิมฉลองศาสนสถาน เคหสถาน และก็งานมงคลทั่วไป
คือภัยยะได้ลำงับกับหายไปจากผู้ค้าตั้งหลายจุผู้จุตนจุตนจุตัวสัตว์พญาเวสสุวรรณ
ซึ่งจะต้องมีการทำปราสาท หรือแต้นเต้าตั้งซี โดยปักสูงประมาณหนึ่งเมตรกึ่ง
และสีคุตาอามาวุจามุและจันบาปจุงกำลับมันร้ายจันไรจุงฮือได้หลีกเว้นจากเขตบ้านแดนเมือง
แล้วมีไม้สองท่อนยาวประมาณหนึ่งเมตร เอามาตอกตะปูให้ขวางกัน แล้วก็ยื่นปลาย
แห่งผู้ค้าตั้งหลายจึงได้อยู่เย็นเป็นสุขสวัสดีอย่าเจ็บไข้ได้หนาวคือพ้นจากภัยยะทั้งมวลคือประกอบไปโดยเขาของเงินคำจางมาหัวควายแก้วแหวนแสงสินเขาเสือเขาสาร
ไปในทิศทั้งสี่ ตีปลายของไม้ ตีปลายของไม้และหลังนั้นก็จะหาชิ้นไม้ยาวประมาณหนึ่งเคืบ
ร่ำร้อนนอน มัวละมวลตามคำมักคำผาธนาจุเสียงจุประการนั้นเตียงเสียดีหลีแด่เธอ
มาตีแปะไว้ ฮือจัดสตวง เครื่องซีอ่านว่าสตวงนะครับก็คือกระบะกาบกล้วยบรรจุเครื่องสังเวยต่างๆ
ทิสาปเกกเยมารักันตุอหังวันตามิสัพตังยันตังสันตังปะทังอาภิสหาย
กระบะละสี่ชุดจำนวนหกสตวง
ปุริมัสมิงทิสาภเคกายเยมาระกันตุอหังวันตามิสัพตังยันตังสันตังปะทังอาภิโสหาย
นำสตวงดังกล่าวไปวางไว้บนยอดเสา
ปุริมัสมิงทิสาภเคกายเยมาระกันตุอหังวันตามิสัพตังยันตังสันตังปะทังอาภิโสหาย
กับไม้ทั้งสี่ทิศแล้วก็วางไว้ตีโคนเสา แห่งหนึ่งกระบะ คือเครื่องบูชาดังกล่าวก็ถือว่าเป็นกระบะ อยู่บนยอดเสานั่นจัดสังเวยให้แก่พระอินทร์
ทักขินัสมิงทิสาภเคกายเยมาระกันตุอหังวันตามิสัพตังยันตังสันตังปะทังอาภิโสหายทักขินัสมิง
และที่ปลายไม้ทั้งสี่ทิศนั่นก็จะเป็นกระทงสังเวยมหาราชทั้งสี่พระองค์ตามทิศที่ท่านนั้น
ทิสาภเคกายเยมาระกันตุอหังวันตามิสัพตังยันตังสันตังปะทังอาภิโสหายทักขินัสมิง
นั่นดูแลอยู่ และกระบะตีโคนเสานั้นถือว่าเป็นเครื่องบูชา
ทิสาภเคกายเยมาระกันตุอหังวันตามิสัพตังยันตังสันตังปะทังอาภิโสหาย
แก่พระแม่ ธรณี ทั้งนี้
ปัจฉิมัสมิงทิสาภเคกายเยมังระกันตุอหังวันตามิสัพตังยันตังสันตังปะทังอาภิโสหายปัจฉิมัสมิง
อาจารย์จะประกอบพิธีไป อ่านโครงการสังเวยเท่าทั้งสี่ก่อนการมงคลเช่น
ทิสาภเคกายเยมาระกันตุอหังวันตามิสัพตังยันตังสันตังปะทังอาภิโสหายปัจฉิมัสมิง
หากจะจัดงานในตอนเจ้า ก็จะจัดพิธีในตอนเย็นของวันก่อนหน้านั้น ถ้าหากจัดในตอนสายหรือตอนบ่าย
ทิสาภเคกายเยมาระกันตุอหังวันตามิสัพตังยันตังสันตังปะทังอาภิโสหาย
ก็จะไปประกอบพิธีสังเวยในตอนเจ้าของวันงานวันนั้น
อุตรัสมิงทิสาภเคกายเยมาระกันตุอหังวันตามิสัพตังยันตังสันตังปะทังอาภิโสหายอุตรัสมิง ทิสาภเคกายเยมาระกันตุอหังวันตามิสัพตังยันตังสันตังปะทังอาภิโสหายอุตรัสมิง ทิสาภเคกายเยมังระกันตุอหังวันตามิสัพตังยันตังสันตังปะทังอาภิโสหาย
พิธีกรรมต่างๆของพี่น้องชาวเหนือล้านนานั่น ได้สืบทอดต่อกันมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ถือได้ว่าเป็นกุศโลบาย
ปริมัสมิงทิสาภเคกายเยมังระกันตุอหังวันตามิสัพตังยันตังสันตังปะทังอาภิโสหายสัพพะอันตรายวินาศตุ
ที่จะยังให้เกิด ขวัญ และกำลังใจ แก่ชาวพุทธล้านนา สร้างความสมัครสมานสามัคคีเกิดความสุขทั้งทางกายและก็ทางใจ
ปริมัสมิงทิสาภเคกายเยมาระกันตุอหังวันตามิสัพตัง ตังอาภิโสหายสัพพะอันตรายวินาศตุ อุปริมัสมิงทิสาภเคกายเยมาระกันตุอหังวันตามิสัพพตังยันตังสันตังปะทังอาภิโสหายสัพพะอันตรายวินาศตุ
อ๋อ จุ๊บโลวันนั้นเออ เจออันมือของเจ๊มันใส่ตู้บริจาค
โอมสาเวทีเวทีลุทาปะคังคานาราชเทวิญญาอินททายะเทวินจะนะมามิหังโอมสาเวที เวทีลุทาปะคังคานาราชเทวิญญาอินททายะเทวินจะนะมามิหังโอมสาเวที เวทีลุทาปะคังคานาราชเทวิญญาอินททายะเทวินจะนะมามิหัง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโตสิทธิติสุมิตโยนิจังสิทธิลาโภนิราชสัพพะสิทธิสะสิทธิเมสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาภังภวันตุเม สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาภังภวันตุเม สัพปีติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง อายุวันโนสุขังพะลัง